เบาหวาน ความดันสูง หัวใจ ภูมิแพ้ เป็นโรคประจำตัวอยู่ สามารถผ่าตัดได้ไหม แป้งมีโอกาสได้เจอกับพี่ๆที่เขาประสบความสำเร็จในชีวิต พี่ๆเหล่านี้เขาทุ่มเทให้กับครอบครัวมาโดยตลอด ถึงเวลาที่เขาจะต้องให้รางวัลกับตัวเองบ้าง แต่ด้วยอายุที่เขาเยอะนะคะ เขาก็จะมีโรคประจำตัว แต่ไม่ต้องกังวลนะคะ จากประสบการณ์แป้งเกือบ 10 ปีอะส่วนใหญ่อะผ่าตัดได้เกือบทั้งหมดเลยค่ะ ยกเว้นโรคที่มันแบบติดเชื้อรุนแรงมาก เช่นซิฟิลิส หรือเป็นโรคเลือด HIV อะไรเงี้ย โรงพยาบาลเขากลัวที่เราจะไปแพร่เชื้อให้เขา อันนี้ไม่สามารถผ่าตัดได้ อย่างเคสลูกค้าแป้งนะคะ ความดันสูงมาก อันนี้ก็ยังสามารถผ่าตัดได้ และอีกเคสหนึ่งนะคะ เคยเป็นมะเร็งมาก่อน เป็นทั้งหน้าอก เป็นทั้งมดลูก แต่รักษาหายแล้ว อันนี้ก็สามารถผ่าตัดได้ไม่มีปัญหาค่ะ เพียงแต่ว่าเราจะต้องแจ้งโรคตรงนี้ให้ทางโรงพยาบาลทราบก่อน เพื่อพร้อมรับมือในความปลอดภัยตรงนี้ค่ะ พี่ท่านไหนอยากให้รางวัลตัวเอง อยากกระชากวัยย้อนวัย 10 ปี 20 ปี ทักมาหาแป้งค่ะ แป้งจะแนะนำหมอที่เก่งที่สุด และให้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด ให้ปลอดภัยที่สุดอย่างแน่นอนค่ะ เบาหวาน ความดันสูง หัวใจ ภูมิแพ้ เป็นโรคประจำตัวอยู่ สามารถผ่าตัดได้ไหม แป้งมีโอกาสได้เจอกับพี่ๆที่เขาประสบความสำเร็จในชีวิตที่เขาน่ารักมากๆ เขาแบบดูแลครอบครัวดีมาก เขาเลี้ยงลูกดีมาก ลูกจนโตจนเรียนจบแล้วอะพี่ๆเหล่านี้เขาทุ่มเทให้กับครอบครัวมาโดยตลอด แต่วันนี้ค่ะถึงเวลาที่เขาจะต้องให้รางวัลกับตัวเองบ้าง แต่ละคนในอดีตนะคะ ที่แป้งรู้มาคือแบบเขาสวยมาก ดูรูปแล้วสวยมากแบบเป็นดาวมหาลัยเลยอะเคยสวยมาก่อนอะแต่ทุกวันนี้นะคะเขาเปลี่ยนไป เขาดูมีอายุ เขามีความหย่อนคล้อย เพราะเขาไม่ได้ให้ความสำคัญกับตัวเอง แต่เขาให้ความสำคัญกับครอบครัวกับลูกของเขาว่าเป็นที่หนึ่ง บวกมากับร่างกายที่ไม่ได้ดีเหมือนแต่ก่อน ถึงเวลาแล้วค่ะที่เขาจะกลับมาให้รางวัลกับตัวเอง แต่ด้วยอายุที่เขาเยอะนะคะ เขาก็ไม่ได้มีร่างกายที่มันแบบดูแข็งแรงเหมือนตอนเด็กๆ เขาก็จะมีโรคประจำตัว มีแบบเบาหวาน ความดันสูง มีโรคหัวใจ เป็นภูมิแพ้ เป็นโรคประจำตัวอยู่ แล้วมีการทานยาอยู่ เป็นโรคตรงเนี้ยสามารถผ่าตัดได้ไหม ซึ่งตรงเนี้ยเขากังวลมาก แต่ไม่ต้องกังวลนะคะ จากประสบการณ์แป้งเกือบ 10 ปีอะส่วนใหญ่อะผ่าตัดได้เกือบทั้งหมดเลยค่ะ ยกเว้นโรคที่มันแบบติดเชื้อรุนแรงมาก เช่นซิฟิลิส หรือเป็นโรคเลือด HIV อะไรเงี้ย ที่แบบโรงพยาบาลเขากลัวที่เราจะไปแพร่เชื้อให้เขา อันนี้ไม่สามารถผ่าตัดได้ อย่างเคสลูกค้าแป้งนะคะ ความดันสูงมาก สูงแบบต้องกินยาควบคุมทุกวันเลย อันนี้ก็ยังสามารถผ่าตัดได้ เพราะว่าคุณหมอเขาจะแนะนำเลยว่าก่อนผ่าตัดต้องกินยาในปริมาณไหน พรุ่งนี้ปุ๊บผ่าตัดได้เลย และอีกเคสหนึ่งนะคะ เคยเป็นมะเร็งมาก่อน ไม่ได้เป็นแค่จุดเดียวนะ เป็นทั้งหน้าอก เป็นทั้งมดลูก แต่รักษาหายแล้ว อันนี้ก็สามารถผ่าตัดได้ไม่มีปัญหาค่ะ เพียงแต่ว่าเราจะต้องแจ้งโรคตรงเนี้ยให้ทางโรงพยาบาลทราบก่อน เพื่อพร้อมรับมือในความปลอดภัยตรงนี้ค่ะ ส่วนใหญ่ลูกค้าแป้งนะคะ 50 อัพทั้งนั้นเลยค่ะ แล้วเขาอะชอบแป้งมาก แล้วเขาก็จะแนะนำเพื่อนมาทั้งหมด เพราะว่าแป้งอะดูแลเขาดี แป้งประกบเคสต่อเคสเลย เพราะแป้งเข้าใจอะค่ะ ว่าลูกค้าของแป้งกังวลมาก กังวลหลายเรื่องเลย ยกตัวอย่างนะคะ ลูกค้าของแป้งอายุ 60 อะ เขาแบบมาได้คนเดียวอะ แป้งประกบตั้งแต่ไทยมาเกาหลีเลยนะ เพราะแป้งรู้เลยว่าเขากลัว ด้วยความที่อายุเขามากๆอะ เขาแบบภาษาก็ไม่ได้ อินเทอร์เน็ตก็ไม่ได้เก่ง การใช้ชีวิตอยู่มันไม่ได้เก่งเท่าวัยรุ่นอะทริปนั้นนะคะ แป้งดูแลเขาแบบทุกขั้นตอน แป้งพาเขาไปผ่อนคลาย ด้วยความที่เขากลัวเนาะ เขาแบบไม่อยากให้ใครเห็นหน้าเขา หน้าเขาบวม เขาไม่อยากออกไปสระผม เขาไม่อยากออกไปซื้อของ แป้งซื้อมาให้ แล้วแป้งก็ไปสระผมให้เขา บางเคสนะคะ อยู่กันเลย Airbnb ทำอาหารกินด้วยกัน ให้เขารู้สึกว่าผ่อนคลาย แล้วแบบหลานเขาลูกเขาต้องมาขอบใจแป้งว่าเออแป้งอะบริการดีมาก ซึ่งตรงเนี้ยแป้งบริการจากใจ เพราะแป้งคิดว่าเขาเป็นผู้ใหญ่ที่แป้งเคารพเขาคือครอบครัว แป้งรู้สึกว่าเขาเป็นเหมือนแม่คนหนึ่ง แล้วลูกหลานเขาว่าห่วงมากๆเลยว่าแม่เขามาตรงเนี้ยใครจะดูแลแม่เขา ซึ่งตรงเนี้ยแป้งดูแลเหมือนลูกมาดูแลแม่เองจริง ๆ ค่ะ ถ้าพี่ๆท่านไหนอยากให้รางวัลตัวเอง อยากแบบกระชากวัยย้อนวัย 10 ปี 20 ปีนะคะ ทักมาหาแป้งค่ะ แป้งจะแนะนำหมอที่เก่งที่สุด และให้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด กระชากวัย 10 ปี 20 ปี และ concern เรื่องสุขภาพเราให้ปลอดภัยที่สุดอย่างแน่นอนค่ะ